ใครบอกให้ ใครบอกให้ต่อตัววะ
เอามีต่อตัวด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวตัว
ไง
โอ้โห
อันนี้
สวัสดีค่ะแอนนี่มิสคู
อันนี้
โอ้โหมันลื่น
บอนค่ะ
อันนี้เข้ามา
อ่ะเข้ามาไหนอ่ะตัวต่อตัว
ต่อตัวไงนะระวังเกงลิงผอด้วย
อ่ะ
บาตูตอนเด็กอันนี้ก็อยู่กลางเหมือนกันเหมือน
อ่ะ
อ่ะโอเค
น้องแน็ก
เฮ้ยต่อตัวดิต้น
อ่ะ เดี๋ยวช่วยจับไว้
อ่ะ
ไม่ได้อยู่วะ
โอ้โห
มันไม่ได้อ่ะให้ต่อตัวคนเรามันต้องมีมาตรฐานดิเฮ้ย ยืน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 ระวังลื่นด้วยยืนดิ
แป๊บนึงใครจะอยู่ข้างบน
พี่พี่จับไว้ให้กามินพี่จับไว้ให้ไหมอ๋อกามินต้องขึ้นสูงสุด
ยืนนี่ไง ให้ขึ้นนี่คนขึ้นนี่ก่อน อ่ะก็เดี๋ยวให้ขึ้นขึ้นนี่ไม่ใช่แกต้องเหยียบนี้ดิ
อ่ะ
เอาจับแขนตัวเหยียบนี่เออ
เออ
เดี๋ยวช่วยจับไว้นะ
อ่ะ
กามิน
ให้เหยียบขึ้นไปดิ
เฮ้ยเหยียบ
ขึ้นไปดิให้ยังไม่ตายแล้วขึ้นไป
ไปยังไงวะ
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเหยียบของขาขึ้นไป
อุ้ยจริงเหรอ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้โหดูกางกงกางเกงไม่ มันยืนไงวะเราไปก่อนเราไปขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงนี่แตงยืนดิ อย่ากลัวยืนอ่ะอย่างนี้ดิอ่าก็เงี้ยคือเหยียบเข้าไปนะ แตงยืนดีๆดิ ให้ให้ก็แข็งแรงเลย โอเคมามา